เจ้าโปเกมอนมังกรที่สายพันธุ์ของมันมีเขี้ยวเป็นเอกลักษณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้นะครับ ผมมีสายพันธุ์ของเจ้าคิบาโกะโอโนนโดะแล้วก็โอโนโนคุสซึ่งก็เป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนมังกรที่ผมใช้คำว่าน่ารักทุกร่างเลยครับเออร่างหนึ่งก็คือแบบน่ารักน่าชังนะแล้วพอเป็นร่างสามปุ๊บก็แบบดูมีความน่าเกรงขามอะไรของมันนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้รูปร่างภายนอกเนี่ยก็ชอบแล้วนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบไอริสอย่างมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูอนิเมะมาเนี่ยคิบาโกะก็เป็นโปเกมอนที่อยู่กับไอริสอยู่เสมอนะแล้วพอมาเป็นภาค Journey ปุ๊บคิบาโกะก็มีการวิวัฒนาการเป็นโอโนโนคุสไปแล้วแล้วก็ได้มาต่อสู้กับซาโตชิอะไรเงี้ยนะครับเออก็ถือว่าชอบทั้งบทบาทในอนิเมะด้วยนะครับผมแต่ทีนี้โปรไฟล์ของมันจะมีเรื่องราวอะไรให้เราขยี้ให้ผมชอบมันมากไปกว่านี้ไหมหรือท่านผู้ชมจะชอบมันไปมากกว่านี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับผมก่อนอื่นมารู้จักกับเจ้าคิบาโกะก่อนครับคิบาโกะเป็นโปเกมอนเขี้ยวยาวธาตุมังกรนะครับซึ่งก็เป็นมังกรที่หัวใหญ่โตมากและส่วนหัวของมันก็จะมีเป็นส่วนคล้ายๆเขางอกอยู่ด้านหลังของมันนะครับและอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือส่วนเขี้ยวของมันนั่นเองครับเราเห็นว่ามันเหมือนคาบอะไรเป็นใบๆแท่งๆแบนๆอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมอันนั้นคือส่วนเขี้ยวของมันซึ่งส่วนเขี้ยวนี้ใช้ในการทำมาหากินได้เลยครับเออคำว่าทำมาหากินคือหลากหลายความหมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปล่าเหยื่อมาอย่างนี้นะครับมันก็สามารถที่จะล่าเหยื่อเสร็จปุ๊บใช้เขี้ยวส่วนนี้ในการตัดโชะตัดโชะตัดโชะนะครับหรือกระทั่งพวกผลไม้ที่หาได้ตามในป่าคิบาโกะสามารถใช้เขี้ยวนี้เหมือนเป็นมีดได้เลยครับซึ่งเขี้ยวลักษณะการโจมตีก็เหมือนจะเป็นการฟันอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะเวลามันสะบัดไปสะบัดมาเนาะทุกคนน่าจะนึกภาพออกแต่ทีนี้รูปแบบการโจมตีของมันบางทีมันก็สามารถกัดได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่เนื่องจากเป็นโปเกมอนร่างแรกอยู่ความแรงก็อาจจะไม่เยอะแต่ถ้าเจอกับโปเกมอนตัวเล็กๆเหมือนกันเนี่ยสามารถกัดให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บได้อย่างหนักเลยครับและตัวของคิบาโกะเนี่ยด้วยความที่มันมีเขี้ยวอันนี้และเขี้ยวก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากเวลาที่เผลอไปกระแทกเวลาที่ไปต่อสู้อะไรพวกนี้บางทีก็อาจจะทำให้เขี้ยวมันหักได้บ้างนะครับซึ่งพอเขี้ยวมันหักเสร็จแล้วตัวของมันก็สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ใหม่ครับโดยปกติแล้วคิบาโกะบางทีมันจะอยู่กันเป็นฝูงใช่ไหมครับมันก็จะมีการใช้เขี้ยวอันเนี้ยในการที่จะไปทำสัญลักษณ์ตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบในถ้ำก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกแบบสถานที่ที่เต็มไปด้วยโขดหินอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีทำร่องทำรอยไว้ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในป่าไหนสถานที่ไหนที่โปเกมอนหลายๆตัวรู้จักคิบาโกะกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ว่าอ้อตรงเนี้ยคิบาโกะมาทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะก็จะให้ถือว่าเป็นอาณาเขตของคิบาโกะไปครับโดยที่ว่าตัวคิบาโกะเนี่ยมันก็เป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยไปหาเรื่องกับโปเกมอนตัวอื่นอยู่แล้วนะครับการสร้างอาณาเขตเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสถานที่ที่ให้มันรู้ว่าสถานที่ประจำของมันสถานที่ที่อยู่และสบายใจอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ว่าถ้ามีโปเกมอนตัวอื่นหลุดเข้ามาในอาณาเขตของมันบ้างอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายจะทำร้ายกันจะต่อสู้กันคิบาโกะมันก็ไม่ว่าอะไรบางทีมันก็ต้อนรับด้วยนะครับแต่แน่นอนว่า ถ้าถึงขั้นมาหาเรื่องกันในอาณาเขตอย่างนี้คิบาโกะเองก็ไม่ไว้หน้านะครับก็อาจจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นได้นอกจากเรื่องการทำสัญลักษณ์ที่โขดหินอะไรแบบนี้แล้วนะครับตัวของคิบาโกะยังสามารถใช้เขี้ยวเนี้ยในการที่จะขุดดินนะครับในการที่จะเก็บสต็อกอาหารที่มันหามาได้อย่างเงี้ยนะครับหรือกระทั่งว่าขุดโพรงลึกๆอย่างเงี้ยแล้วตัวของมันเองก็ไปอาศัยหลบนอนไปพักผ่อนอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับและ story อีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับคือคิบาโกะสมัยก่อนนะจะมีผู้คนเอาเขี้ยวของมันไปทำเป็นมีดทำครัวครับซึ่งมีดทำครัวเนี่ยก็คือเอาไว้หั่นผักหั่นเนื้ออะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมโดยที่ว่าบางทีเลี้ยงคิบาโกะไว้แล้วคิบาโกะเนี่ยก็ถวายเขี้ยวให้เลยหรือบางทีเขี้ยวหลุดอย่างนี้อย่าให้เสียของอย่าเอาไปทิ้งก็เอามาทำเป็นมีดได้หรือบางทีผู้คนก็ออกไปเดินในป่าบริเวณที่คิบาโกะน่าจะอาศัยอยู่นะแล้วใกล้ๆบริเวณนั้นอาจจะมีจังหวะที่ว่ามันทำใบมีดร่วงอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเก็บส่วนเหล่านั้นมาทำเป็นมีดทำครัวได้เช่นกันครับทีนี้ต่อมาก็จะดู status ของคิบาโกะนะครับผมเป็นโปเกมอนที่พลังโจมตีสูงมากนะครับผม Attack อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะและไม่ใช่สาย special แน่ๆครับผมค่า special ต่ำสุดเลยอยู่ที่ สามสิบ เท่านั้นแล้วก็ดูทรงแล้วจะเป็นโปเกมอนที่มีความเร็วกว่าความถึกพ่วงมากับพลังโจมตีอันมหาศาลของมันด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดู ability ของมันกันก่อนนะ ability ของสายพันธุ์คิบาโกะทั้ง สาม ร่างเลยนะครับผม ability ที่ หนึ่ง คือ Rivalry ครับ Rivalry ก็จะเป็น ability ที่ว่าถ้ามันโจมตีใส่โปเกมอนเพศเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นได้ส่วน ability ที่ สอง คือ Mold Breaker ครับ Mold Breaker ก็เป็น ability ที่ทำให้โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่สน ability ครับและ hidden ability ของสายพันธุ์นี้นะครับคือ Unnerve ครับ Unnerve ก็คือจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่สามารถกินเบอร์รี่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคิบาโกะจะวิวัฒนาการมันจะต้องมีเลเวลสามสิบแปดครับเลเวลสามสิบแปดปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็นโอนนโดโปเกมอนรามขวานธาตุมังกรครับซึ่งก็จะเป็นคิบาโกะที่มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับและทีนี้เนี่ยมันจะมีเป็นส่วนเกราะหุ้มๆที่เป็นสีเขียวด้วยนะครับโดยที่ว่าตัวของมันจะเป็นโปเกมอนที่แม้แขนขาจะดูเล็กแต่มีพละกำลังในการต่อยเตะที่ก็รุนแรงมากนอกจากนั้นแล้วสามารถใช้หางในการฟาดศัตรูได้ด้วยบวกกับว่าส่วนเขี้ยวของมันท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามีการขยายใหญ่ตามสัดส่วนของร่างกายไปด้วยนะครับซึ่งตัวของมันนั้นจะสามารถใช้เขี้ยวอันนี้ในการโจมตีศัตรูได้รุนแรงมากกว่าคิบาโกะหลายเท่าครับซึ่งนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่มันภูมิใจนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่ทำให้ตัวของมันนั้นต้องเกิดความกังวลขึ้นมาแทนก็คือส่วนเขี้ยวของโอนนโดะนะครับไม่สามารถงอกได้เหมือนตอนเป็นคิบาโกะแล้วครับผมเออคือกลายเป็นว่าตัวของมันเนี่ยจะใช้เขี้ยวในยามที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็จะพยายามระวังไม่ให้เขี้ยวของมันไปโดนอะไรที่รุนแรงเกินไปจนถึงกับหลุดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหนึกภาพถ้ามันไปต่อสู้แบบรุนแรงหนักๆเข้าเขี้ยวหลุดทั้งสองข้างอย่างนี้มันก็คงจะกลายเป็นอีกรูปแบบหน้าตาหนึ่งที่ไม่มีเขี้ยวนะครับผมอันนั้นก็คือความน่าเกรงขามของมันน่าจะหายไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียวเชียวนะซึ่งคราวนี้กลายเป็นว่าตัวของโอนนโดมันก็จะเห็นค่าว่าเขี้ยวของมันนั้นมีค่านะจ๊ะจะให้หลุดหักไม่ได้มันก็จะมีการดูแลเขี้ยวของมันเป็นอย่างดีด้วยครับว่ากันว่าบางทีเราไปเดินในป่าหรือใกล้ๆบริเวณถ้ำที่เป็นรังของเจ้าโอนนโดใช่ไหม บางครั้งเราจะเห็นว่ามันยืนใกล้ๆโขดหินริมแม่น้ำอย่างนี้แล้วก็ทำการลับเขี้ยวของมันนี้ให้มีความแหลมคมตลอดเวลาครับและอีกอย่างหนึ่งที่ก็เรียกว่าน่ารักเลยนะครับนั่นก็คือพฤติกรรมการล่าอาหารมาแล้วก็เอาอาหารมาทำการแล่ครับวิธีการแล่ของโอนนโดะนะก็คือมันจะใช้เขี้ยวที่เป็นเหมือนใบมีดอันนี้แหละในการที่จะฟันโชะฟันโชะอาหารแต่ว่าการฟันมันจะไม่ดูเกรี้ยวกราดเหมือนตอนเป็นคิบาโกะเนาะตอนคิบาโกะนี่คือมันเล็กอยู่มันก็เลยต้องใช้แรงเยอะบางทีฟันเหยื่อหรือจะแล่อาหารพวกนี้แล่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่โอนนโดะเนี่ยจะค่อนข้างมีความพิถีพิถันในการที่จะทำอาหารนั้นให้เป็นสัดส่วนนะครับซึ่งก็มีพฤติกรรมการสต็อกอาหารคล้ายๆกับคิบาโกะครับบางทีก็ขุดดินเอาไว้แล้วก็เอาอาหารไว้ในบริเวณนั้นและถ้าเกิดว่าเรามาดูอาหารที่มันมีการแล่ไว้อย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าการแล่นี่คือแล่สวยมากนะครับซึ่งโดยการที่มันมีความละเอียดในการที่จะทำอาหารให้ดูมีความสวยงามน่ากินอะไรของมันอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของการต่อสู้ของมันนี่แหละการต่อสู้ท่านผู้ชมก็น่าจะ get ภาพไปแล้วนะครับว่ามันต้องระวังเรื่องของเขี้ยวซึ่งการระวังเขี้ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะหวงแบบว่าเขี้ยวโดนอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่ามันก็ต้องรับความเสียหายในแง่ที่ว่าเขี้ยวของมันจะต้องไม่บาดเจ็บเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวแบบเขี้ยวอาจจะหลุดแบบงงๆได้นะครับตัวของมันก็จะต้องมีวิธีเฉพาะนิดนึงที่ต้องดีไซน์รูปแบบการต่อสู้นะครับให้สามารถใช้เท้าใช้มือใช้หางแล้วก็เขี้ยวอย่างสมดุลนั่นเองครับผมทีนี้ดู status ของโอนนโดะนะครับแม่เจ้า Attack ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กันเลยส่วนค่า speed กับค่า defense ก็ขึ้นมาตามสัดส่วนที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับทีนี้แอบลุ้นแล้วว่าถ้าเป็นโอโนโนคุสที่เป็นร่างสามนะค่า speed มันจะไปเยอะมากพอสอดคล้องกับค่า Attack ที่เอาไว้ปลิดชีพศัตรูได้มากน้อยแค่ไหนเนาะซึ่งการจะวิวัฒนาการเป็นโอโนโนคุสก็จะต้องมีเลเวล สี่สิบแปด พอโอนนโดเลเวล สี่สิบแปด ปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็นโอโนโนคุสโปเกมอนกรามขวานธาตุมังกรครับโดยที่ว่ารูปร่างของมันนะครับผมจะเติบโตขึ้นแล้วก็มีความเพรียวที่มากยิ่งขึ้นนะส่วนที่เป็นผิวหนังแข็งของมันเนี่ยจะเป็นส่วนออกแนวสีน้ำตาลดำนะครับแต่ว่าตัวของมันจะมีส่วนที่เป็นคล้ายๆเกราะสีเหลืองด้วยนะครับซึ่งก็จะโอบหุ้มค่อนข้างครอบคลุมร่างกายของมันนะโดยที่อันนี้ก็คือเป็นเกราะป้องกันการโจมตีของมันได้ดีมากครับและส่วนเขี้ยวของมันคราวนี้ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกับเป็นขวานเนาะซึ่งที่จริงดูจากชื่อของมันนะครับผมโอโนะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลว่าขวานนะครับผมเออก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามันมีความอ้างอิงเป็นขวานนะครับและดูแล้วจะเป็นขวานโทมาฮอคซะด้วยนะครับผมซึ่งตัวของมันนั้นจะมีความภูมิใจในเรื่องกรามของมันเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งอันเนี้ยนะครับเขาไม่ได้มีการอธิบายเรื่องหักแล้วงอกใหม่อะไรยังไงไหมเพราะว่าอันเนี้ยก็เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมันไปแล้วเนาะอยู่ตรงส่วนปากของมันโดยที่ถ้าหากว่าไปหักไอ้ส่วนอันเนี้ยเหมือนให้นึกภาพประมาณว่าเราไปหักแขนหักขามาอะไรครับเออกล่าวได้ว่าเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับซึ่งความภูมิใจในเขี้ยวที่มันมีนะครับมันก็มักที่จะใช้เขี้ยวนี้ในการต่อสู้เสมอเวลาที่มันมีการต่อสู้กับศัตรูส่วนนี้จะเป็นส่วนหลักนะครับแน่นอนว่าส่วนขาของมันก็ส่งเสริมในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วส่วนแขนของมันอาจจะเอาไว้จับศัตรูเอาไว้ต่อยศัตรูได้ซึ่งท่วงท่าการสอดประสานอย่างเงี้ยนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากโอนนโดที่เรียกว่ามีความพิถีพิถันในการต่อสู้นะครับแต่โอโนโนคุสเนี่ยมันจะไม่ได้มีความระแวงในเรื่องของการที่ว่ามันต่อสู้แล้วไอ้ส่วนเขี้ยวของมันที่เหมือนขวานตรงเนี้ยจะมีการหลุดจะมีการหักจะมีการบิ่นไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีการดูแลของมันเป็นอย่างดีนะครับมีการลับนู่นลับนี่อ่าทำให้แหลมคมอยู่เสมอนอกจากนั้นในแง่ของการต่อสู้นะครับตัวของโอโนโนคุสเนี่ยก็จะมีความดุดันที่ค่อนข้างสูงนะครับเวลาใดก็ตามที่โอโนโนคุสต่อสู้กับโปเกมอนตัวอื่นนะครับพื้นที่บริเวณรอบนั้นมักจะเกิดเป็นรอยฟันที่รุนแรงมากรอยฟันในที่นี้คือรอยของมีคมฟันนะครับไม่ใช่แบบว่า รอยฟันมันไปกัดอะไรนะซึ่งก็จะเกิดจากไอ้ส่วนขวางนี่แหละครับคือแบบการต่อสู้ที่มีการวิจัยกันมาว่าโอโนโนคุสมันทำเนี่ยไอ้ส่วนเขี้ยวของมันนะครับบางทีไปตัดแผ่นเหล็กตัดหินตัดก้อนอิฐอะไรพวกนี้นะครับตัดของแข็งๆได้สบายมากเลยนะครับเหมือนกับว่าตัดเต้าหู้อะไรอย่างนั้นเลยดีว่าเราไปเห็นกันในโลกโปเกมอนที่เป็นอนิเมะหรือในเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น story dark ๆคือผมว่ามันสามารถตัดร่างโปเกมอนศัตรูให้ขาดได้เลยนะครับและถ้าพูดถึงในมุมของการที่มันอาศัยอยู่ตามธรรมชาติเนาะโอโนโนคุสจะเป็นโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วก็เหมืองร้างเป็นหลักครับและพื้นฐานนิสัยที่เขาอธิบายไว้เหมือนของคิบาโกะอันนึงก็คือมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยมนะจะดุดันแค่เวลาต่อสู้ครับเวลาที่เราไปเจอมันในถ้ำอย่างเงี้ยเห็นมันมองมาปุ๊บก็ไม่ต้องไปตกใจมันก็อาจจะมองเฉยๆว่าอะไรผ่านมาผ่านไปมันเป็นโปเกมอนที่ไม่ได้โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งก่อนอยู่แล้วครับแต่ถึงกระนั้นเขามีคำเตือนไว้นะครับว่าถ้าหากว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโปเกมอนที่สงบเสงี่ยมอุ๊ยมันไม่ทำร้ายเราอย่างเงี้ยแล้วเราเดินเข้าไปใกล้มันและถ้าเกิดว่าเราจะทักทายมันเราสามารถสัมผัสตัวมันได้แต่โอโนโนคุสมันจะขออย่างเดียวครับผมอย่าไปแตะต้องส่วนเขี้ยวของมันเป็นอันขาดครับเพราะแค่จะไปสัมผัสเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับตัวของมันจะหวงไอ้ส่วนเขี้ยวตรงนี้มากถ้าแบบว่าทำทีจะไปจับปุ๊บมันจะโมโหแล้วก็อาละวาดขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมอันนี้ใน Pokédex เขามีคำสร้อยไว้ให้ด้วยนะครับว่าถ้าทำมันจะโกรธมากโปรดระวังให้ดีครับเออนะขนาด Pokédex ยังเตือนเลยคิดดูทีนี้ถ้าดู status ของโอโนโนคุสนะครับอืมพลังโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถือว่าสูงมากๆเนาะแต่ทีนี้ค่า speed อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเท่านั้นก็เรียกว่ายังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยที่ผมคาดหวังไว้นิดนึงนะครับคาดหวังไว้ที่ร้อยหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดนะโดยองค์รวมถือว่าเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งมากๆครับแต่ทีนี้รูปแบบการเล่นของมันเนี่ยผมว่านะเอาเป็น Dragon Dance ใส่ไว้อย่างนี้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม speed อย่างเงี้ยผมก็ว่ามันก็เป็นตัวที่เอาไว้ปลิดชีพศัตรูได้อย่างต่อเนื่องแล้วล่ะครับบวกกับการที่มันสามารถใช้ท่าได้หลากหลายนะรู้สึก Rock Slide ก็ใช้ได้นะครับ Earthquake ก็ใช้ได้อย่างนี้นะไม่จำเป็นต้องใช้ท่าธาตุมังกรอย่างเดียวหรือถ้าเป็นแบบเล่นธาตุมังกรอย่างเงี้ยนะครับ Dragon Claw นะเออ soft ๆหรือจะเล่นแบบสายแข็งเลย Outrage อย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่เลวครับซึ่งที่พูดมาเนี่ยเคยเล่นมาหมดแล้วนะครับผมเออก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโปเกมอนที่มีความหลากหลายในการเล่นที่ค่อนข้างโอเคมากบวกกับ status ที่ค่อนข้างโอเคทีนี้ก็คงต้องไปดูแค่เรื่องของ ability ของมันแล้วแหละเนาะว่าจะเล่น ability ไหนดีซึ่งส่วนใหญ่ผมก็เล่น Mold Breaker อย่างนี้เนาะเวลาเจอโปเกมอนที่มันแบบมี Levitate เราจะได้ใช้แผ่นดินไหวในการสอยมันร่วงได้ครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าโปเกมอนมังกรทั้งสามตัวนะครับผมแหมมีความน่ารักค่อยๆเท่ขึ้นแล้วก็ไปเท่ๆเลยสามร่างนี้ด้วยประการฉะนี้นี่เองท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างมีใครเป็น เอฟ ซี เจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้อยากจะมาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับข้อมูลของพวกมันกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ